สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนพญารามวิทยา วันนี้เรามานำเสนอนวัตกรรม โครงงานสุขอนามัยนักเรียน ด้านสิ่งแวดล้อม ในชื่อกระถางและวัสดุปลูกจากใบไม้รักพญาราม โดยมีผู้อำนวยการชื่อนายไพบูลย์เมืองขุนทศ และครูที่ปรึกษาด้านโครงงาน ท่านรองบัวชิตอุทารามและนางโสภาเรียบร้อยค่ะ
มีคณะผู้จัดทำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 และผู้นำเสนอ ดิฉัน นางสาวนภัสดาชัยมงคลค่ะ
ดิฉันนางสาวจิราพรทุหินรำค่ะ
ดิฉันนางสาวชาลิสา หงส์ขจรค่ะ
วัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อลดปริมาณใบไม้แห้งบริเวณโรงเรียน 2. เพื่อประดิษฐ์กระถางและวัสดุปลูกจากใบไม้รักพญาราม 3. เพื่อความพึงพอใจด้านคุณภาพและประสิทธิภาพของกระถางปลูกจากใบไม้รักพญาราม จากผู้ทดลองนำไปใช้จริง
ประโยชน์และคุณค่าของโครงงาน 1. ลดขยะในโรงเรียนที่เกิดจากใบไม้แห้ง และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ที่เป็นบ่อให้เกิดโรคไข้เลือดออกได้
2. ได้กระถางและวัสดุปลูกจากเศษใบไม้แห้ง ที่ใช้เพาะต้นกล้า ที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
3. ได้กระถางและวัสดุจากเศษใบไม้แห้งที่มีสารอาหารอุดมสมบูรณ์ในการเพาะเมล็ด
4. ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกและร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
5. นักเรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์สร้างนวัตกรรม เพื่อเกิดประโยชน์ต่อชุมชน
ถ้าอยากรู้ที่มาและความสำคัญ เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
โรงเรียนพญารามวิทยา ตั้งอยู่บริเวณชายขอบของตำบลเพียราม ที่มีต้นไม้ล้อมรอบอยู่ทั้งบริเวณภายนอก และบริเวณภายในของตัวโรงเรียนอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งต้นไม้ภายในบริเวณโรงเรียนของเรา ส่วนใหญ่จะเป็นต้นพะยูง ต้นประดู่ ต้นยางนา โดยในช่วงเดือนกันยายน ถึงเดือนพฤศจิกายน จะเป็นช่วงที่ใบไม้ผลัดใบ จึงส่งผลให้บริเวณโรงเรียนของเรา มักจะประสบปัญหาใบไม้เกลื่อนกลาดไปทั่ว ซึ่งทำให้บริเวณโรงเรียนของเราไม่สะอาด และส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อม และสุขภาพร่างกาย ทำให้พวกเราต้องทำความสะอาดบริเวณพื้นที่รับผิดชอบเป็นประจำทุกวัน และนำใบไม้เหล่านั้นไปกองทับถมกันเอาไว้ เพื่อให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย หรือนำมาทำปุ๋ยหมัก แต่เนื่องจากใบไม้ใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายนาน 3-5 ปี และเนื่องจากใบไม้ที่ทับถมกันเป็นระยะเวลานาน ทำให้เกิดความชื้น นำมาซึ่งแบคทีเรียบางชนิดที่ก่อให้เกิดโรค
ซึ่งประกอบกับนโยบายการกำจัดขยะของโรงเรียน โดยทางโรงเรียนของเรามีนโยบายด้านการกำจัดขยะภายในโรงเรียนดังนี้ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการกำจัดขยะให้ถูกต้องถูกวิธี 2. ร่วมสร้างรูปแบบในการกำจัดขยะในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการสร้างนวัตกรรมในการกำจัดขยะเพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมภายใต้แนวคิด 5R ดังนี้
R1 Rethink หรือ Reconcept คือการคิดใหม่ R2 Reduce คือการลดใช้สิ่งของที่ก่อให้เกิดขยะ R3 Reuse คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า R4 Recycle คือการนำกลับมาใช้ใหม่ R5 Recover ฟื้นฟูสู่ธรรมชาติ
3. การจัดทำโครงงานโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โดยใช้หลัก 7R ซึ่งนำหลักการ Reduce มาใช้ในการลดปริมาตรใบไม้ในพื้นที่บริเวณรับผิดชอบ
จากเหตุผลดังกล่าว กลุ่มของข้าพเจ้าจึงคิดนวัตกรรมขึ้นมา โดยการผลิตกระถางและวัสดุปลูกจากใบไม้รักพญาราม ที่มีกระบวนการดังนี้ เริ่มจากกวาดใบไม้ในบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ แล้วเก็บเพื่อที่จะนำไปชั่ง จากนั้นนำใบไม้ที่ชั่งแล้วมาคัดแยก นำใบไม้ที่คัดแยกแล้วไปบด แล้วนำใบไม้ที่บดมาทำกระถางและวัสดุปลูก
ส่วนใบไม้ที่เหลือจากการคัดแยก เราจะนำไปแยกออกเป็นสองส่วน คือ 1. ใช้ในการล้อมต้นไม้ ประโยชน์ที่ได้รับจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อเห็ด เช่น เห็ดระโงก เห็ดเผาะ เป็นต้น 2. ใช้ในการหมัก โดยใช้รูปแบบการหมักตามรูปแบบของแม่โจ้ 1
ซึ่งจากวิจัยของคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปี พ.ศ. 2552 ได้มีนวัตกรรมใหม่ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่ต้องพลิกกลับกอง เกษตรกรจะสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดี ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตได้มีมาตรฐานตามปุ๋ยอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตร พ.ศ. 2551 เสร็จภายในเวลาเพียง 60 วัน เรียกว่าวิธีวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งที่ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีกลิ่นและน้ำเสีย วัตถุดิบมีเพียงเศษพืชกับมูลสัตว์เพียงสองอย่างเท่านั้น โดยถ้าเศษพืชเป็นฟางข้าวอัตราส่วนระหว่างฟางข้าวกับมูลสัตว์คือ 4:1 โดยปริมาตร และถ้าเป็นเศษใบไม้ให้ใช้อัตราส่วน 3:1 โดยปริมาตร เมื่อเราได้ปุ๋ยหมักแล้วนำไปบรรจุถุงจำหน่ายให้ครูและชุมชนในราคาที่ถูก
ใบไม้จากส่วนที่ 1 เรานำมาปั่น แล้วนำไปเป็นส่วนผสมในการทำกระถาง ในอัตราส่วน 4:1:1 คือใบไม้ 4 กิโลกรัม แป้งมันสำปะหลัง 1 กิโลกรัม น้ำ 1 ลิตร นำส่วนผสมที่ได้ไปขึ้นรูปตามขนาดของแม่พิมพ์ แล้วนำกระถางไปตากแดด ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วคัดเลือกกระถางที่มีความสมบูรณ์ ใช้สำหรับเพาะปลูก โดยเลือกชนิดของพืชที่มีระยะเวลาการงอกเหมาะสมกับสภาพคงทนของกระถาง จากกระบวนการนี้พบว่ายังมีใบไม้บดที่เหลือจากการทำกระถาง เราจึงนำใบไม้ส่วนนี้ไปประดิษฐ์เป็นกระดาษสา เพื่อใช้ทำเป็นดอกไม้และสมุดเล่มเล็ก นอกจากนี้ยังพบว่ามีกระถางที่ขึ้นรูปแล้วไม่สมบูรณ์ ไม่เป็นทรงของกระถาง กลุ่มของข้าพเจ้าจึงนำสิ่งนี้ไปเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลกับถ่านไม้
โดยทางโรงเรียนได้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 ตามมาตรา 6:6 เพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิดในสถานศึกษา โดยการเว้นระยะห่าง คัดกรองใกล้ สวมหน้ากาก ลดการแออัด ล้างมือทำความสะอาด ลงทะเบียนก่อนเข้าออกโรงเรียน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ